โอลิเวอร์ยังร้องจากตัวลดเกรดยังร้องกรี๊ดเมื่อเจอกับน้องพุดดิ้งไฟหรือน้องลูเซีย ตัวนี้ใช้ยังไง เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ช่องของเราเนี่ยยังมีผู้ชมที่ยังไม่ได้กด Subscribe อยู่ถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว อย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลและคอนเทนต์ดีๆนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Two Noobs Summoners Cast นะครับ ก็โอ้โห นี่นะครับผมน้องลูเซียนะหลังจาก Balance Patch ล่าสุดนะครับ มีการปรับขึ้นมานะครับผมเพิ่มเอฟเฟกในการลด Attack Bar ให้ได้ผลที่ดีขึ้นนะครับ ก็หลังจากที่ลองเล่นดูแล้ว เอ้ย ตัวนี้มันเอาไปแก้ตัวลด Attack Bar หลาย ๆ ตัวได้ดีมาก ๆ เลยนะครับผม ก็โอ้ตัวหลักที่เราเจอกันเนี่ยจะเป็นพวกโอลิเวอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ อ่าริวน้ำก็ยังพอได้อ่าหรือตัวใดๆก็ตามที่แบบว่าเน้นเอฟเฟกของการลด Attack Bar นะครับ เดี๋ยววันนี้จะเอาพวก replay ต่างๆ มาให้ดูกัน แล้วก็บอกได้เลยว่าปรับมารอบนี้นี่ถือว่าเด็ดมากๆนะครับ แต่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลพื้นฐานกันก่อนนะครับ น้องลูเซียนะครับผมหรือว่าน้องพุดดิ้งนะครับผมธาตุไฟนะครับ ถ้าเป็นตัวที่เป็นของอ่าตัวคุกกี้รันนะครับผมจะเป็นตัวจะเป็นตัวนี้นะครับเนี่ยก็จะของ Summoners War Original นะจะเป็นตัวตัวพุดดิ้งนะครับ ส่วนของ Summoners War Original นะครับอ่าตัวที่เป็นอ่าตัว Collaboration ของของ Cookie Run Kingdom จะเป็น Pure Vanilla Cookie ธาตุไฟนะครับเนี่ยก็ถือได้ว่าอ่าเป็นตัวหนึ่งที่มันมีความสามารถอย่างหนึ่งนะครับผมในการที่จะลดเอฟเฟกของการลด Attack Bar ของฝั่งศัตรูใช่ไหมเพราะว่าในหลายๆ Season ที่ผ่านๆมาเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าโอ้ส่วนใหญ่เนี่ยพวกทีมที่มีความสามารถในการลด Attack Bar ของเกมนี้มันจะส่งผลกับเกมมากเลยทีเดียว ทีนี้สิ่งหนึ่งที่ยังเป็นสิ่งที่ขาดไปของ Summoners War ณณช่วงเวลานั้น นั่นก็คือวิธีการหยุดการลด Attack Bar นั่นเอง มันก็จะมีแบบพวก monster ที่สามารถแบบเอ้ยหยุดการลด Attack Bar ได้อยู่ไม่กี่ไม่กี่ตัว อย่างเช่นเจ้าตัววาแสง เจ้าตัวแพนด้าแสง อะไรพวกนี้นะครับ เสือไฟอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบว่ามีความสามารถในการลด Attack Bar ที่ยังไม่มากเท่าไหร่นักนะครับอ่ะแต่ทีนี้ตอนนี้ตัวนี้มาแล้วนะครับ จริงๆก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีการปรับเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน้องพุดดิ้งเนี่ยหรือว่าน้องลูเซียเนี่ยสามารถที่จะลดเอฟเฟกของการเพิ่ม Attack Bar ได้นะครับ อันนี้เป็นท่าไฮไลท์ของเขาเลยนะครับ เนี่ยก็คือ Time to Happy เนี่ยนะครับผมก็จะเพิ่มปริมาณการ heal นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเห็นเพิ่มการเพิ่มปริมาณการ heal สี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ใช่เล่นๆนะคือแบบว่าใช้กับตัวเองแม้แม้แต่แค่ใช้กับตัวเองแค่ตัวเดียวเนี่ยยังเห็นผลแบบกรี๊ดกราดเลยนะ heal ได้มากขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วก็อ่าเนี่ยนะครับแต่ว่าตัวตัวที่เป็นไฮไลท์เนี่ยจะเป็นการลดการอ่าจะลดเอฟเฟกของการลด Attack Bar ของของทีมเราเนี่ยนะครับลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมซึ่งอันนี้ถือว่าดีดีมากๆ ก็คืออย่างเช่นตัวโอลิเวอร์อย่างนี้ใช่ไหมครับมันยิงเข้าไปปิ้วอ่ามันจะทำการดูด Attack Bar เนี่ยนะครับเกือบทั้งทั้งทั้งหมดใช่ไหม อ่าจนกระทั่งเหลือศูนย์ไปใช่ไหมครับ อันนี้คือมันจะลดลงลงครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ หรือตัวไหนก็ตามนะครับผมที่ทำการลด Attack Bar เนี่ยเต็มพิกัดเท่าไหร่เนี่ยก็จะลดลงครึ่งหนึ่ง ซึ่งถือว่าอันนี้คือเท่ากับของน้องเสือไฟเลย เหมือนกับว่ามี passive ของน้องน้องเสือไฟติดอยู่ทั้งทีมเลยนะครับ ซึ่งถือว่าดีมากๆนะครับ อ่า ซึ่งอันนี้แต่แต่ว่าอันนี้ใช้กับบอสไม่ได้นะครับ อย่างที่เขาบอกไว้ในใน skill นะ เอาละอันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราพูดถึง skill กันก่อนเลยก็ก็แล้วกันว่าทำไมน้องลูเซียถึงน่าสนใจนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูพวก stat พื้นฐานอะไรพวกนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า leader skill เป็น critical นะครับ อันนี้ก็ตัว leader skill ที่เป็น crit ก็พอใช้ได้ก็พอใช้ได้นะครับ ถ้าทีมเราแบบเราเน้น crit อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าผมยังรู้สึกว่าตัว leader skill อาจจะยังยังสวนทาง กับตัวกับอ่ากับสายที่กับกับหน้าที่ที่มันเป็นสักนิดนึง แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าพอพอพอใช้งานได้บ้างนะครับ อ่า Soft Pudding นะครับผมท่านี้เป็นท่าที่อ่าฟื้นเลือดนะครับผมให้กับทั้งทีม สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็สร้างโล่นะครับผมที่มีความหนา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี สอง turn นะครับท่านี้อัพเต็มนะครับผม cooldown อยู่ที่ สาม turn นะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณการ heal ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ท่านี้เหมือนจะ heal น้อยนะครับผมแต่ว่าถ้าประกอบกับตัว passive แล้วนี่ heal เยอะมากๆเลยนะครับแล้วอีกจุดหนึ่งนั่นนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยมันแบบมันยังแบบโล่มันเนี่ยที่มันใส่เข้าไปให้เนี่ยนะครับ cooldown สาม turn นะก็คือวิทกลับมาได้ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วด้วย passive เนี่ยมันเพิ่มปริมาณการ heal ให้กับตัวอื่นด้วย ก็เลยทำให้มันเล่นกับตัว heal ได้ค่อนข้างจะมันพวกโบเวิร์กพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบว่าเป็นตัว heal นะครับอาเบลิโอนะครับผมนกแก้วน้ำอะไรเงี้ยก็ทำให้การ heal เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาแบบโอ้โห เห็นผลมากๆเลยนะครับอันต่อไปนะครับ Sweet Magic นะครับผมท่านี้นะครับผมมันก็จะเป็นการโจมตีศัตรูหนึ่งเป้านะครับแล้วก็เพิ่ม เอช พี ให้กับเพื่อนในทีมที่มีอัตราส่วน เอช พี น้อยที่สุด สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max ของ เอช พี ตัวเองอ่าของ Max เอช พี ของลูเซียนั่นเองนะครับ อืมซึ่งอันนี้ถ้าอัพเต็มแล้วสังเกตตัว Recovery Amount ให้ดีนะครับ Recovery Amount มันเพิ่มขึ้นมาปาปาปาบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่านี้เยอะมากประกอบกับ Passive อีกด้วยนะครับ ก็ ตัวนี้ก็เลยเป็นตัวที่เล่นกับเคาน์เตอร์ได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ คือแบบตีทีนี้แบบโอ้โหฮิวกันแบบฮิวกันแบบแบบซึมอะ <laughs> ฮิวก็ซึมได้ได้เลยนะครับผมแบบแทบจะเท่ากับแบบ แทบจะเท่ากับมอลมอลลี่ได้เลยนะครับอ่าซึ่งอันนี้เดี๋ยวเรามาดูที่ stat พื้นฐานนะครับ ตัวนี้เป็นสาย support นะฮะ เอช พี อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับ Attack อยู่ที่ หกร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ Defense อยู่ที่ เจ็ดร้อยสามสิบหก แล้วก็ Speed อยู่ที่ เก้าสิบหก Speed ค่อนข้างช้านะครับ แต่อันนี้ก็ไม่ต้อง worry มาก เพราะตัวนี้มันเป็นตัวที่หยุดยากด้วยนะครับผมจาก passive ของมันด้วยนะ เพราะเพราะฉะนั้นก็ อ่า speed อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็คือก็เติม stat ให้มันแทงเยอะๆนะครับ เดี๋ยวเอาของ RTA มาให้ดูนะครับ อันเนี้ยผมอ่าผมรู้สึกว่ามันดีอีกอย่างหนึ่งด้วยนั่นก็คือตัวเนี้ยมันพอมัน awake เสร็จแล้วเนี่ยมันเพิ่ม res ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ตัวมันเนี่ยเหมาะเมงมากๆเลยนะครับในการใช้งานแบบหยุดอ่ามันจะทำให้เราสามารถทำ rune พวกที่เป็น resistance ได้ค่อนข้างง่ายนะครับใส่ res ใส่อะไรก็จะหายไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อันนี้ก็เราก็สามารถเติม res ให้เป็นหนึ่ง หนึ่งร้อยได้ง่ายนะครับ อ่าก็อันนี้เดี๋ยว rune ที่จะเอามาให้ดูวันนี้จะเป็น EX กับ Will ก่อนนะครับผมแล้วก็อ่าเดี๋ยวจะให้ดูใน World Arena นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกกันนะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันแบบมันทำให้อ่าตัวลด Attack Bar เนี่ยกรีดกราดได้ตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าเราดูความสามารถในการลด Attack Bar จากตรงนี้นะครับผม Attack Bar Skill Attack Bar Down นะอ่า Attack Bar Down นะครับ จะเห็นว่ามีอยู่หลายตัว แล้วก็มีหลายตัวด้วยที่มันเห็นผลกับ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 มันมากเลยอ่าอย่างเช่นอ่านี่นะครับผมนกแก้วไฟ อันนี้ก็โดนไปเรียบร้อยนะครับ ลองลองมาแล้วนะอ่า Sleep Attack ลด Attack Bar สามสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณนี้นะครับอ่าตัวที่ลด Attack Bar เฉียบๆเลยเนี่ยอ่าก็หลายๆคนก็จะรู้สึกว่ากรีดกับโอลิเวอร์ใช่ไหมอ่าพอโอลิเวอร์เจอตัวนี้ก็จะจะยังเล่นไม่ค่อยออกเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่านี่ครับโอลิเวอร์ก็ยิงไม่ค่อยออกลด Attack Bar ท่านี้ หนึ่ง สองเนี่ยคือโอลิเวอร์เจอตัวนี้แล้วแบบหน้าตาละห้อยยิงลด Attack Bar แต่ละรอบนี่ก็ต้องโหคอยกังวลนู่นนี่นั่นนะครับ แต่ว่าก็โอลิเวอร์ก็ยังใช้จัดจัดตัดจังหวะในเชิงที่เป็นแบบลด Attack Bar อ่าลดอ่าเพิ่ม skill cooldown อะไรพวกนี้ก็ยังได้บ้าง แต่ว่าถือว่าคุณทำให้อ่าความเกรี้ยวกราดของมันเนี่ยลดไปได้เยอะเลยนะครับอ่าอีกตัวนึงที่น่าน่าสนใจนะ ก็คือตัวพู่กันนะครับผมตัวพู่กันลมเนี่ยใช่ไหมจากเดิมเนี่ยถ้ามันโจมตี สาม ครั้งเนี่ยเราลด Attack Bar ได้ครบหมดนะครับ อันเนี้ยมันกลายเป็นว่ามันทำให้แบบอ่าถ้าถ้าเราดูที่ Attack Bar ที่มันลดใช่ไหมสามครั้งเนี่ยก็คือเจ็ด เจ็ดสิบห้าคูณสามใช่ไหมครับเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมอ่าสองร้อยยี่สิบห้าอ่าสองร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมอันนี้มันกลายเป็นว่ามันลด Attack Bar ได้ร้อย ร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับมันก็เลยถ้าเกิดสมมติว่ามันใช้ในในจังหวะที่แบบว่าตัว Attack Bar ของของของทีมเราใกล้เต็มอย่างเงี้ยมันก็เลยการเพิ่ม cooldown เนี่ยมันก็จะมันจะเกิดขึ้นได้ยากมากเลยนะครับแล้วก็โอ้โหยิ่งมันไปพัดพวกตัวตัวตัวธาตุไฟหรืออะไรอย่างเงี้ยการติดการซิ่งก็ทำให้เอฟเฟกตรงนี้มันไม่ติดไปด้วยนะครับก็ถือได้ว่าช่วยได้ดีนะช่วยช่วยได้ดีขึ้นในการ buff ขึ้นมาแล้วก็เพิ่มการลด Attack Bar ลงลง สิบเปอร์เซ็นต์ของน้องลูเซียเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยนะครับอ่าแล้วก็มันก็จะมีอีกหลายตัวโลโบอย่างเงี้ยโลโบเจอลูเซียเข้าไปนี่กรี๊ดเลยนะ เพราะว่าเนี่ยครับ Blade Crush เนี่ยแทนที่มันจะได้ได้ดู Attack Bar แบบสมใจอย่างเงี้ยมันก็ดูดได้แค่ครึ่งเดียวนะครับผมก็ทำให้แบบเอ้ยตัดจังหวะการเล่นทีมอ่าทีมลด Attack Bar ทีมลุกได้ค่อนข้างดีมากทีเดียวนะครับอ่าก็ จะมีอีกหลายๆตัวที่ลด Attack Bar วันนี้ก็แบบไม่มีพวกปืนปืนกลมืดอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่ลองมาด้วยนะ แต่ปืนกลมืดก็ยังถือว่า <laughs> ก็ยังเกลี้ยกล่อมอยู่ในระดับหนึ่งด้วยนะครับอ่าแต่เดี๋ยวจะเอาตัว replay มาให้ดูกันนะ แต่เดี๋ยวเรามาทำ skill test กันก่อนนะครับ ตัวตัว skill test ในวันนี้นะอ่าก็เดี๋ยวเราจะลองเอาน้องลูเซียมายืนนะครับ แล้วก็ให้ตัวลด Attack Bar มายิงยิงยิงดูนะครับผมอ่าก็ลอง Defense ดูนะครับ เดี๋ยวเรามาทำ skill test ของน้องลูเซียกันนะครับ อันนี้เราจะลองเอาพวกตัวลด Attack Bar ต่างๆนะที่แบบว่าโอ้โห อ่ามีผลกับเกมค่อนข้างมากมาทำการ test ให้ดูกันนะครับ เนี่ยเดี๋ยวเราจะมองมองในมุมของ passive ในการ heal อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยปุ๊บ เห็นไหมฮะ อันนี้แบบว่า Attack Bar เต็มๆนะครับ ก็ บอกได้เลยว่าการลด Attack Bar เนี่ยเห็นผลน้อยลงมากทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องเกี่ยวกับการการ heal กันบ้างนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมเพอร์น่า heal นี่ก็แบบโอ้โหเด้งดึงขึ้นมาอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะจากที่มันเป็นนะครับผมก็เนี่ยจากเดิม สิบเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมมันก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกประมาณสักแบบเอ้ยสี่อ่าใน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของการ heal เนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะครับ เนี่ยแล้วเราก็อ่าลองยิงท่าหนึ่งดูนะครับ อันนี้แบบว่าอ่ามัน heal ค่อนข้างน้อยเพราะว่าเป็น rune ที่อยู่ใน พี วี อี นะจะไม่ค่อยแรงมากนะ อ่าเอฟเฟกต์การ heal นะครับ อันเนี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าของ อ่าเพิ่ม เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ อ่านอกจากนี้เนี่ยมันจะได้โบนัสของเจ้าตัวอ่าของเจ้าตัว pudding มาด้วยนะครับ ลอง heal กันดูปิ้ว เห็นไหมฮะ หมื่นห้าพัน นี่แบบว่าเยอะแบบทะลุหลอดไปเลยนะครับ heal แบบสดชื่น อ่าถึงใจนะครับ ผมว่าจริงๆแล้วอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราอาจจะได้เห็นทีมที่เป็นแบบทีมชุบมาเล่นกับรถ Attack Bar อย่างเงี้ย มันเป็นทีมที่แบบมันมันหยุดยากนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบอะไรทีมซอมบี้อ่ะฆ่าเท่าไหร่ก็ก็ไม่ตายลุกขึ้นมาใหม่เรื่อยๆ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็นไปได้ที่เราจะเห็นใน RTA อยู่เหมือนกันนะฮะ เนี่ยฮิววึบขึ้นมาเห็นไหมฮะ โอ้โห สดชื่นนะ เดี๋ยวเรารอให้ฝั่งนู้นลด Attack Bar ดูนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะ เห็นไหมฮะ แทบไม่เห็นผลในการเตะเลยนะ ทัสมักเก็ตซูเปอร์กิต <laughs> ไม่ติดอะไรเลยนะครับ ไม่ติดเลยนะ เนี่ยปุ๊บ เดี๋ยวเราลองให้พี่โอลิเวอร์ยิงอีกหน่อยหนึ่งนะครับ การลด Attack Bar ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้มาเห็นผลน้อยลงเยอะเลยนะนะครับ อันนี้คือปรับ สิบเปอร์เซ็นต์มาเนี่ยแบบว่าเห็นผลดีมากๆนะครับ เราฮิวฝั่งฝั่งตรงข้ามได้ไหมเนี่ย <laughs> ยิง skill มาหน่อยเอามาปึ้ง อ่ะ มาต่อไปรูดมาเลยเร็ว รอรอรูดอยู่จ้ะ รูดมาเลย เร็ว รูดมาเร็ว โอ้เพอหน้าก็ เอ็ก อีกอ่ะ อืมฮิวฟิว อ่ะเตะมาเห็นไหมฮะ การเตะลด Attack Bar ของโอลิเวอร์นี่ <laughs> กรี๊ดเลยทีเดียว กรี๊ดจริงๆนะครับ กรี๊ดจริงๆ เร็ว นั่นแหละดีมาก อ่ะ อย่าเพิ่งตายเด้อ อ่ะ ยิงมาเร็ว ทุกคนรออยู่จ้ะ เนี่ยฮิววิบขึ้นมาเห็นไหมฮะ ฮิวแรงเชียว แล้วก็นี่ครับค่อยๆแตะเข้าไป ทำไมโอลิเวอร์ไม่ยิงเลยเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะลด Attack Bar อะไรนี่โหนิ่งเฉย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อ่ะแตะเข้าไปขอรูดอีกสักทีสิจะได้เห็นกันชัดๆอ่ะมา อือหือนี่ขนาดไม่ค่อยใส่ rune นะเนี่ยอ่ะเพื่อหน้ายิงโป้งเข้าไปริวตายแล้วนะฮะ โอลิเวอร์ปึ๊ก เห็นไหมฮะลดน้อยมาก <laughs> ลดแบบไม่ค่อยแทบจะไม่ลดเออแต่ว่าจริงๆมันก็คือมันก็ดูดลดลงครึ่งหนึ่งประมาณนั้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเราลองมาดูใน World Arena กันบ้างนะครับ อ่าสำหรับใน World Arena นะครับผมสำหรับน้องลูเซียหรือน้อง Pudding Fire ที่ผมทำนะผมทำเป็น อี เอ็กซ์ กับ Counter นะครับอ่าเพราะว่าด้วยความที่เล่าให้ฟังก่อนหน้านี้แล้วว่ามันเป็นตัวที่มันหยุดยากใช่ไหมครับผมว่าด้วยความที่มันหยุดยากอ่าตัวมันเองเนี่ยก็เลยทำเป็นเคาน์เตอร์ได้นะครับก็มีเพื่อนเพื่อนแนะนำเข้ามาให้เล่นเป็นสามเคาน์เตอร์ด้วยนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ทดลองนะครับผมก็ทดลองเป็น อี เอ็กซ์ กับเคาน์เตอร์ก่อนก็แล้วกันนะเพราะว่าตัว อี เอ็กซ์ กับเคาน์เตอร์เนี่ยก็คืออ่าตอนแรกที่ผมคิดเนี่ยผมอยากจะให้แบบมันวน turn อะไรพวกพวกนี้ได้นะครับสามารถทำ heal ได้สองหนอะไรอย่างเงี้ยอ่าเข้า cooldown ท่านี้เร็วอะไรเงี้ยใส่โล่ได้เร็วอะไรประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเราลองจากเวอร์ชันนี้ดูก่อนนะครับก็ rune ทั้งหมดนะครับก็จะเน้นเป็นเนี่ยครับทำให้ เอช พี เยอะๆเข้าไว้นะเพราะว่าถ้ามันเน้น max max อ่า max เอช พี ของตัวเองเยอะนะครับ Artifact นะครับใส่ Defense ได้จริงๆผมอยากได้ Defense สักบวกบวกพันหนึ่งแต่ว่าน่าเสียดายว่าอ่าตัว Artifact สองข้างเนี้ยมันจริงๆแล้วอยากให้ข้างเนี้ยมันเป็น Defense นะครับผมแต่มันไม่พอ Artifact เนี่ยจริงๆแล้วตัวตัวตัวนี้จะบอกได้เลยว่าตัว stat มันอะ accuracy มันไม่สำคัญเลยไม่ต้องมี accuracy เลยยิ่งไม่มีเท่าไหร่ยิ่งยิ่งดีนะครับ ตัว Artifact เนี่ยทีเนี้ยพอทางขวาเนี่ยจริงๆผมอยากใส่เป็น Defense แต่ว่าด้วยความที่ก้อนนี้มันมี Recovery Amount เยอะก็เลยใส่ Recovery เข้าไปนะครับอ่าแล้วข้างซ้ายเนี่ยก็เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วอยากให้สองข้างเนี่ยเป็น Def ทั้งทั้งคู่เลยนะทางซ้ายเนี่ยก็อยากให้เพิ่ม Recovery Amount อีกเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันแบบด้วยความที่มันไม่มี option นั้นด้วยนะครับก็เลยแบบใส่เป็นอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็ rune ก็เน้นเป็น เอช พี นะครับผมเยอะๆอ่าแล้วก็มี Defense ระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ speed ก็ออกมาให้ได้หนึ่งร้อยหกสิบสองตัวนี้หลังจาก awake เสร็จแล้วนะครับผมมันมี res อยู่แล้วยี่สิบห้าก็อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามันดัน res ง่ายนะครับเพื่อนก็สามารถทำช่องเนเป็น res หรือเป็น เอช พี ก็ได้แล้วแล้วแต่ rune ที่พร้อมเลยนะครับ เหมือนเดิมนะครับเน้นว่า accuracy ไม่ต้องใช้ไม่มีก็ได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะพอเราใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเกมแรกกันนะ เนี่ยผมก็ พยายามเก็บ replay มานะครับเซบู นี่นะฮะอันนี้นะ เริ่มกัดฟันเล่น อันนี้ก็ต้องเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะว่าด้วยความที่ตัวผมเองเนี่ยผมก็จะแบบไม่ค่อยอมีความชำนาญในการเล่นทีมรุกไอ้ทีมรับสักเท่าไหร่นะครับ ก็เลยแบบว่าเอ้ยลองลองเล่นแบบเอาไว้เอาไว้แก้เกมอะไรอย่างนี้ดูก็เป็น อ่าเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะได้ได้ทดลองกันนะครับ อันนี้เป็นโลโบนะครับโลโบเริ่มมาปุ๊บเนี่ยนะฮะ มาถึงปุ๊บนะฮะลด เอ ที บี ปาดปุ๊บชุบนี่ฮะดูนะครับลด Attack Bar เต็มเต็มคาราเบลเลยเห็นไหมฮะ เห็นเขาเห็นเขาว่า time to happy passive เด้งๆขึ้นมาด้วยใช่ไหมอ่า นี่ก็เห็นไหมครับว่า attack bar หลังจากที่ลดไปแล้วเนี่ย โอ้โห <laughs> โลโบถึงกับท้ออ่ะ <laughs> ท้อได้ทีเดียวนะครับ แล้วอันนี้มันจะทำให้แบบว่าตัวที่เพิ่ม attack bar ตามตามหลังเนี่ยโหยิ้มออกได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยไอ้เจ้าพวกแบบที่เคาน์เตอร์ไปแล้ว attack bar หรือว่าทำอะไรก็ตามอย่างเงี้ย คือทีมเราเนี่ยจะถูกลด attack bar ได้น้อยลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าในในขณะเดียวกันการเพิ่ม attack bar ก็ทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ มันก็ทำให้แบบเอ้ยมันก็น่าจะไหลเวียนดีด้วยนะครับ เนี่ยครับโอลิเวอร์มาก่อนเห็นไหมโอลิเวอร์ยิงมาอีกทีนึงอันนี้ก็ อันนี้ก็คือยังเห็นไหมฮะว่ายิงใส่เจ้าตัวเคียวลมไป Attack Bar ก็ลดลงเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ ไม่หมดหลอดนะรอบนี้นะครับ เนี่ยเราก็เล่นจังหวะสวนเลยนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะฮิว ฮิวไปเจ็ดพันเต็มละเต็มหลอดเต็มถังสบายใจนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า โอ้ไอ้เจ้านี่มันแก้ได้เยอะจริงๆนะอ่าโลโบต่อยมานะครับปึ๊บอ่าไปติด <laughs> ไปติดที่หัวน้องอ่าที่หัวน้องพุดดิ้งนะแล้วพุดดิ้งเนี่ยคือแบบว่าจริงๆแล้วอ่ะได้ได้ความที่ตัวมันทำเป็นเลสลอยด้วยใช่ไหมแล้วมัน heal แบบโอ้โหมหากาฬมากนะครับพอมัน heal มหากาฬมากเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยโอ้โหแบบมันมันแบบมันตายยากมันมันตายยากมากแล้วคนก็แบบพยายามจะเก็บมันแต่เก็บมันไม่ได้อะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยฮะก็เอ่อยิงลุกเข้าไปสวนกลับที่เดิมนะครับมูนฟลัดนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็เนี่ยแต่อันนี้แบบว่า ขอบคุณเซบูที่มาเล่นด้วยกันนะครับเออแต่ว่าลองดูรูปของเซบูเศร้ามากเลย It hurts to live <laughs> น่าเศร้ามากเออเห็นแล้วแบบเออสงสารเลยนะครับอ่าอันต่อไปนะครับ Highlander นะครับอันนี้ก็พยายามเล่นอ่าเราเราเราพยายามปรับตัวเล่นนะครับเนี่ยอันนี้เป็นรูปแบบของการอันนี้เอาให้ดูแล้วกันนะครับอ่าเผื่อเพื่อนคนไหนที่อ่ามีเจ้าตัวอ่า Sky Surf มืดนะหรือว่าเจ้าแจ็คสันนะครับอันนี้ก็ใช้ได้นะเห็นไหมชุบ คือโดนปาดออกมาเสร็จใช่ไหมเนี่ย Attack Bar ฝั่งเราเนี่ยวิ่งกลับขึ้นมาเหมือนเดิมเลยนะครับสบายใจเฉิบเนี่ย Sweet Magic อ่านี่ยิงเข้าไปท่าหนึ่งเฉยๆนะเห็นไหมฮิวแรงมากเลย <laughs> ฮิวแบบไร้มนุษยธรรมนะครับผมเนี่ยลด Attack Bar ทีนี้มันมันกลายเป็นว่าเวลาลด Attack Bar ของของโอลิเวอร์อย่างเงี้ยเราใช้กับแจ็คสันได้ไหมเออมันกลายเป็นว่าแบบเอ้ย เอ ที บี ฝั่งเราอ่ะมันเพิ่มขึ้นมาอ่าแบบไอ้ตัวที่มันโดนยิงลดอ่ะมันมันก็โดนลดไปนิดหน่อยใช่ไหมแต่ไอ้ตัวที่แบบมันโดนเพิ่มขึ้นมาเนี่ยจากจากตัวอื่นเนี่ยเห็นผลมากขึ้นดีมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะโอเคนะเนี่ยแชบๆอ่าแวมไพร์ไฟยิงมานะฮะอันนี้ก็เนี่ยโดนปุ๊บโอ้โหแบบโลโบพยายามสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยโอ้โหแบบการเติม Attack Bar ของมันเนี่ยพวกการ absorb อะไรอย่างเงี้ยการดูด Attack Bar เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นผลชัดมากเลยนะชัดซะแบบโอ้โหแบบ เอช ดี เลยนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะลองเล่นดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีเกมที่ใช้กับตัวปืนกลมืดด้วยมันดีมากๆอันนี้ก็คือแบบว่าเป็นตัวที่เอาไว้แก้เรื่องการเพิ่ม Attack Bar ได้ดีเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมนกแก้วยิงมานี่แบบ แทบไม่ไหวติงนะฮะ เรียกได้ว่าไม่ไม่สั่นคลอนนะฮะ เนี่ยผมก็เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นแวมไพร์ไฟมือใหม่ด้วยเนี่ยครับก็ลองเล่นแวมไพร์ไฟดูซิดูจืดๆนี่ฮะ อ่าปึ้ง ดูอิดโปรวกได้ แล้วก็มันทำให้เกมเป็นเกมที่แบบว่าเน้นความอดทนมากเลยนะ เนี่ยฮะปึ้งพอผมผมกลับมาเล่นทีมลับอะไรอย่างเงี้ยดูก็อ่ะโอเคลองดูนะครับ <laughs> แต่ว่าก็คือสิ่งสำคัญในการเล่นแต่ละตัวใช่ไหมเราต้องรู้ว่าเอ้ยแบบหน้าที่ของมันมันเอาไว้เล่นเกมแบบไหนแก้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็ถือว่าช่วยได้ดีนะครับ อ้าวหลับไปเลยนะเกมนี้ก็เราก็จะแบบเอ้ยโดน เนี่ยค่อยๆนะครับอันนี้ก็คือแบบจังหวะสวนเรากลับมาได้แล้วนะครับ เนี่ยกลับมาปุ๊บปุ๊บอ่าเห็นไหมมันแบบโอ้โหโตมันแบบมันถึกทนหนา แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อ <laughs> ก็จะเรียกได้ว่าโอ้มัน happy time จริงๆนะครับมัน happy time จริงๆนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูบูเรโต้บ้างนะเนี่ยอันนี้ก็ เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้แบบว่าตัวปืนกลมืดยังยิงทะลุทะลวงได้อยู่นะเกมนี้แบบว่าอ่าเราก็ทดลองไปไปเรื่อยๆนะครับ ฟึบ ไหนซิ อ่ายิงเร็วไปก่อนนะที่เหลือติดปีกนะทำอะไรไม่ได้นะครับอันนี้ก็ draft ไม่ไม่ค่อยดีแต่อยากให้เห็นในมุมที่แบบเอ้ยปืนกลมืดมันยิงแล้วเป็นยังไงเห็นเห็นไหมฮะเนี่ยปืนกลมืดลดเกรดได้หน่อยนึงเนี่ยแต่อันนี้มันเป็น อี เอ็กซ์ ก็เนี่ยเห็นไหมฮะก็ยิงได้แบบ คือทำให้การลดเกรดอะมันลำบากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังทำ damage ได้อะไรอย่างนี้นะครับ อืม อ่า อ่าเดี๋ยวลองอันนี้ดูนะครับสองเกมนะ นี่อันนี้นะครับ นี่อันนี้ก็ เอามาเล่นกับแพนด้าแสงด้วยจริงผมว่าถ้าถ้าเกิดว่าเป็นผู้เล่นที่มีแพนด้าแสงนะครับ อ่าถ้าเล่นกับตัวนี้ถือว่าดีเลยนะถือว่าไปกันไปกันได้ดีทีเดียวนะครับทางเดียวกันนะ เนี่ยก็คือว่าความสามารถของทีมเราเนี่ยเราก็ความสามารถในการลด attack bar ของของฝั่งเราเนี่ยเราใช้ใส่ใส่ศัตรูเนี่ยสบายแล้วนะครับในเคาน์เตอร์นะครับเกมนี้อยากอยากให้ดูในปริมาณพวกการ heal พวกอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าแบบทำให้ท้อได้ทีเดียวนะครับ เนี่ยปุ๊บเนี่ยเขาก็พยายามจะจัดการสังหาร เจ้าตัว pudding ให้ได้นะเนี่ยคาซันดราก็เริ่มเอาจัดการเกมลุกแล้วนะฮะเห็นไหมตีท่าหนึ่งมา heal เจ็ดพันนะ เจ็ดพัน นี่ไม่ใช่เล่นๆนะแล้วว่าจะทำ damage กลับมาได้อย่างเงี้ยคือทางฝั่งศัตรูตอนแรกจะจะเห็นได้ว่าทางทางตอนแรกนะครับแบบตอนต้นเกมเนี่ยเขาพยายามที่จะแบบให้ priority ในการฆ่า pudding ก่อน แต่ว่าพอแทง pudding ไปแล้วเนี่ยโหแล้วเขาต้องมาเปลี่ยนทีหลังว่าต้องไปแทงคนอื่นอย่างเงี้ยอันนี้แบบว่า ค่อนข้างที่จะทำให้แบบเอ้ย เหนื่อยพอสมควรทีเดียวนะฮะเนี่ยฮะ ก็เหลือแต่เสือละมันต่อไปอันนี้ก็จะเป็นเกมแห่งความอดทนนะฮะแข่งกันนะ อ่าเสือก็มีความสามารถในการลด เอ ที บี อ่าที่แบบว่าทำให้แบบการลด เอ ที บี น้อยลงครึ่งหนึ่งเหมือนเหมือนกันนะ เอ ที บี ย่อมาจาก Attack Bar นะครับ ต่างคนต่างสู้นะ แต่เกมนี้เกือบไม่รอดแล้วเจอเสือเอเชียนะ แล้วก็แบบว่าเนี่ยฮะอ่ะยังอดทนกัดฟันมาได้ไซโล่จ้า ยิงปิ้วไปเรื่อยๆนะ เนี่ยก็ด้วย stat ดีก็ยังถือว่าทำเกมพอได้นะครับ เนี่ยมือตีอ่ะยิงปิ้วกลับมานี่เสียวไซมาหนึ่งเนี่ยเกือบไม่รอดแล้ว สองดีไม่ อี เอ็กซ์ นะ อี เอ็กซ์ ไม่ตายไปแล้วนะฮะเนี่ยเห็นไหมมันแบบว่ามันถึกทนมากแล้วแบบคนจัดการมันแบบมันเป็นตัวที่มันหยุดยาก แล้วก็พยายามที่จะแบบไม่ว่าจะใช้ skill อะไรโถมก็มาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังแข็งแกร่งไม่ยอมไปไหนนะครับ เนี่ยผมก็มาลองเล่นแบบพู่กันลมอะไรอย่างนี้ดูนะครับนะก็เนี่ยครับปึ๊บเล็งเกตขึ้นมานะครับ อ่าปึ้งลบนะครับ อันนี้แบบว่าลบนี่ขนาดคือแบบลบองเมียวไม่ไม่ติดนะ แล้วก็ยอมกัดฟันโดน All Things in Nature เข้าไปนะครับ เนี่ยลบไม่ออก ลบยังไงก็ไม่ออกนะ เออ เนี่ยก็โดนปุ๊บ อ่า โอเค ติดทุกอย่างนะครับ ตอนนี้จะอันตรายมากเพราะว่าจะสังเกตได้ว่าไอ้เจ้าตัวเนี่ยสอง Sky Surfer เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นตัวที่แบบว่าลด Attack Bar เราได้ด้วยใช่ไหมแล้วก็ทำ Damage ได้ด้วยใช่ไหมอ่า ทีนี้trick หนึ่งละกันในการที่แบบว่าเราจะเอาเจ้าตัว pudding ลมอ่า pudding ไฟลงเนี่ยนะ ก็คือเราควรจะเอาไปลงในเกมที่แบบว่ามันมีตัวที่ลด Attack Bar เนี่ยอย่างน้อย สอง ตัวนะครับอ่าก็อันนี้ก็จะช่วยทีมได้เยอะนะเนี่ยครับปุ๊บอ่าเกมนี้มันเหมือนกับว่าจะเสียเปรียบค่อนข้างมากแล้วใช่ไหมแต่แบบเราก็อดทนเล่นไปเรื่อยๆฮะเนี่ยฮะไม้ก็เตะไปป้งป้งปังปังไป <laughs> เนี่ยอ่ะอันนี้ก็ฝั่งนู้นก็ค่อนข้างที่จะได้จังหวะด้วยนะครับเนี่ยแต่ว่าการลด Attack Bar ไม่ว่าจะเป็นท่าหนึ่งของของพวก Sky Surfer ต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าโหยากไปเยอะเลยนะครับเนี่ยแล้วเราเล่น <laughs> เนี่ยฮิวกลับมาได้ไหมเออกดยีสองทีสามทีโอ้โห <laughs> ฮิวสามทีนี่เรียกได้ว่าแบบโอ้โหเต็มแทบจะแทบจะได้ประมาณสักแบบหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของหลอดแล้วนะฮะแบบว่ารอแบบว่าทอได้ระดับหนึ่งเลยนะเนี่ยแล้วการลด Attack Bar ก็โอ้โหเห็นผลได้ดีมากนะเนี่ยฮิวกลับขึ้นมาได้อย่างเงี้ยโอ้โหนี่มันเด็กผีอีกชัดชัดชัดอีกตัวหนึ่งเลยนะเออใช้งานได้ดีนะครับเนี่ยสาดโป้งเข้าไปอือหือสวนมาได้อย่างนี้เลยนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเรามาพูดถึงการลดอ่าการลดเอฟเฟกของการลด Attack Bar ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยโหมันเห็นมันเรียกได้ว่าเห็นผลดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวลูเซียหรือว่าเจ้าตัว pudding นะครับผมอ่าก็หรือว่าเจ้าตัววานิลาของถ้าเป็นแบบตัวที่เป็นอ่า Cookie Run Kingdom Collaboration นะครับก็อันนี้แหละครับเป็นรีวิวนะผมของน้องลูเซียนะ อันนี้เป็นตัวแก้ทีมลด Attack Bar ได้ดีมากๆเลยนะครับผมหลังจากที่ปรับมาแล้วเนี่ยด้วย skill ท่าสามของเธอเนี่ยนะครับ Time to be happy เนี่ยนะครับเพิ่มการลด Attack Bar เนี่ยให้เท่ากับอ่าเอฟเฟกของการลดการลด Attack Bar นะครับผมลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อันนี้เลยทำให้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่เอาไว้แก้พวกทีมที่แบบว่ามีลักษณะของการโถมลด Attack Bar ได้ดีและชัดเจนมากๆนะครับก็เอาไปเล่นกับได้หลายตัวนะ ทั้งในทีมที่เป็นโดยเฉพาะทีมรับเนี่ยที่เป็นตัว heal ต่างๆเนี่ยนะครับอ่าไลลี่โบเวิร์กนกแก้วน้ำอ่า อาร์คลม ทุกตัวที่มีการ heal แล้วก็เอาไว้เคาน์เตอร์พวกตัวที่มีการลด Attack Bar เด่นๆ อย่างโอลิเวอร์อะไรพวกนี้เห็นจะเห็นผลได้ชัดเจนมากๆเลยโลโบล่มอะไรเงี้ยนะครับ ก็ตรงนี้เป็นตัวหนึ่งที่อยากจะฝากเพื่อนๆเอาไปปั้นและเล่นกัน โดยเฉพาะใน World Arena นะครับ ผมว่าในใน Siege เนี่ยก็น่าจะเห็นผลกับหลายๆทีมด้วยนะครับอ่ะก็คิดว่าวิดีโอนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นตัวแก้ ทีมลด Attack Bar ตัวใหม่เลยที่น่าสนใจนะครับ ก็อยากให้เพื่อนไปลองเล่นกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย